สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในตอนนี้ค่ะ กัมพูชานี่ไม่หยุดจริงๆนะคะพยายามแหย่พยายามแหย่อยู่ตลอดเวลานะคะก่อกวนปั่นป่วนสร้างความน่ารำคาญไม่ใช่น่ารำคาญอย่างเดียวสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นด้วยถึงแม้จะมีการเจรจากันระดับเป็นทางการแล้วแต่กัมพูชาฝ่ายปฏิบัตินั้นก็ยังคงมีมาก่อกวนเราอยู่ตามพื้นที่ชายแดนอยู่เรื่อยๆแถมยังแบบล่าสุดนี่มีการท้าทายนะสมเด็จฮุนเซนท้าทายบอกว่าจะไม่ยอมลดตัวมาคุยกับไทยหรอกกับเรื่องของการเปิดด่านชายแดนปิดก็ปิดไปสิ จะเป็น จะกี่สิบปีเป็นร้อยปีเราก็ไม่ยอมลดตัวมาคุยกับไทยอย่างแน่นอนนะคะขณะที่สถานการณ์ในภาพรวมในตอนนี้คนไทยส่วนใหญ่ฉันเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่บอกว่า จบสักทีเหอะปัญหานี้ อยากให้ภาครัฐเนี่ยจัดการกับปัญหานี้ให้จบจบในรุ่นเรา <laughs> ขอใช้คำนี้อยากให้มันจบสักทีจบในรุ่นเรา เอาอย่างนี้ได้ไหมสร้างกำแพงได้ไหม สร้างกำแพงเหมือนที่อเมริกาสร้างให้มันจบไปเลยนะคะและนี่คือกระแสเสียงของคนไทยที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แม้แต่คนในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ตรงแนวชายแดนก็ออกมาพูดว่า ทำกำแพงเถอะมันจะได้จบแล้วชีวิตมันก็จะได้เดินหน้ากันต่อไปแต่ว่าอย่างไรก็ตามกระแสเสียงของประชาชนก็ยังรอความชัดเจนจากทางภาครัฐอยู่นะคะแต่เมื่อวานเมื่อคืนนี้ค่ะมีข่าวหนึ่งที่สร้างความปลาบปลื้ม ให้กับคนไทย เมื่อสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานทุนทรัพย์1 ล้านบาทค่ะในกองทุนหทัยทิพย์เพื่อเป็นทุนตั้งต้นในการสร้างกำแพงบังเกอร์ชายแดนไทยกัมพูชา มีข่าวนี้ออกมาเมื่อคืนนี้โอ้โหปรากฏว่าอย่างที่บอกแล้วค่ะก็ทำให้คนไทยที่ติดตามก็ปลาบปลื้มแล้วเรื่องนี้นะคะวันนี้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้กล่าวถึงพระกรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะคะว่าเรื่องของการสร้างรั้วชายแดนหากพื้นที่ตรงไหนสามารถตกลงเรื่องเขตแดนได้แล้วหรือมีความชัดเจนก็สามารถดำเนินการได้โดยได้มอบหมายให้กองบัญชาการกองทัพไทยเป็นเจ้าภาพเนื่องจากพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชามีความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่1แล้วก็ภาคที่2ซึ่งเป็นกองทัพบกนะคะและก็อยู่ในความรับผิดชอบของกองทัพเรือทางด้านใต้อีกทั้งกองบัญชาการกองทัพไทยยังมีกรมแผนที่ทหารอยู่ในอนุกรรมการของคณะกรรมาธิการ JBC ซึ่งก็มีเครื่องมือพร้อมสรรพนะคะก็บอกว่าเรื่องนี้สามารถเริ่มดำเนินการได้เลยค่ะแต่อาจจะต้องมีการนำเข้าสมช.หรือว่าสภาความมั่นคงแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ตกลงกันได้แล้วในพื้นที่ก็ไม่ต้องนำเข้าสมช.
หากอะไรที่ไม่ชัดเจนจะถึงจะนำเข้าสู่ที่ประชุมเพื่อเข้าสู่กระบวนการรับรองอย่างถูกต้องโดยพลเอกณัฐ พลยังยืนยันว่าการสร้างรั้วสามารถที่จะเริ่มต้นได้ทันทีค่ะแต่ขณะนี้เป็นจังหวะที่กองบัญชาการกองทัพไทยกำลังผลัดเปลี่ยนผู้บังคับบัญชาจึงต้องให้ระยะเวลาในการปรับเปลี่ยนกำลังพลระยะหนึ่งโดยคาดว่าขั้นตอนและกระบวนการจะสามารถดำเนินการไปอย่างรวดเร็วเนื่องจากบางขั้นตอนที่สามารถดำเนินการได้ก่อนในขณะนี้ก็สามารถทำได้ทันทีนะคะ รัฐมนตรีย้ำว่าการสร้างรั้วชายแดนไทยกัมพูชาจะดำเนินการสร้างทันทีในพื้นที่ที่มีความชัดเจนค่ะเพื่อให้สังคมเชื่อมั่นว่าปัญหาต่างๆในอนาคตจะลดน้อยลงแต่ต้องพิจารณาอีกครั้งว่ารูปแบบที่สร้างนั้นจะเป็นแบบไหนหากเป็นรูปแบบที่มีความมั่นคงสูงจนเกินไปก็จะใช้งบประมาณสูงตามไปด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการสร้างตลอดแนวชายแดนกว่า800กิโลเมตรนะคะขณะที่รูปแบบการสร้างรั้วที่จังหวัดสระแก้วที่เสนอมาล่าสุดความยาว10กิโลเมตรใช้งบประมาณ87ล้านบาทยังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาด้านงบประมาณเนื่องจากทั้งสภาวะเศรษฐกิจสถานภาพงบประมาณของรัฐบาลก็มีจำกัดซึ่งหากมีงบประมาณมาสนับสนุนรัฐบาลก็สามารถดำเนินการได้หมดนะคะส่วนเงินจากกองทุนที่ได้รับพระราชทานถือเป็นพระกรุณาธิคุณและพระเมตตาแต่การพิจารณาสร้างรั้วก็จะต้องยึดงบประมาณรัฐบาลเป็นหลัก งั้นบอกเลย บอกรัฐมนตรีเลยนะคะว่า เพียงแค่พูดมาขอเพียงเอ่ยมา เรียนเชื่อว่าคนไทยทุกคนพร้อมจะร่วมใจกัน บริจาคคือไม่ต้องมาพูดเรื่องเงินดีกว่าอายันว่านะไม่ต้องมาพูดว่าโอ๊ยมันมีปัญหาเรื่องงบประมาณถ้าจะหากว่าสร้างแบบที่มั่นคงมากเกินไปงบประมาณมันสูงมากเลยนะ อย่าดูถูกคนไทยค่ะ <laughs> เน้นเชื่อเหลือเกินเน้นเชื่อเหลือเกินว่าขอเพียงส่งเสียงมาเนี่ย บัญชีนี้นะคะหรือแม้แต่รัฐบาลจะยังไงก็แล้วแต่ถ้าหากเกิดการระดมทุนเกิดขึ้นนะคะ เนี่ย รัฐบาลจะได้งบประมาณไม่น้อยในการที่จะนำเอาไป ทำเรื่องของกำแพงกั้นระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาอย่างแน่นอนนะคะอ่ะเผื่อใครสนใจนะคะเผื่อใครสนใจกับบัญชีนี้นะคะ บัญชีนี้นะคะเป็นบัญชีอย่างที่ได้กล่าวไปนี่แหละค่ะใครสนใจนะคะเดี๋ยวนะอ่ะดูตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอสแกน QR code ก็ได้นะคะสแกน QR code ก็ได้สำหรับบัญชีนี้นะคะเป็น บัญชี กองทุนหทัยทิพย์นะคะ เป็นกองทุนที่ทางคณะกรรมการบริหารกองทุนหทัยทิพย์ขอเชิญพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงพลังปกป้องอธิปไตยของชาติเพื่อการบรรเทาทุกข์และสร้างประโยชน์สุขสู่ประชาชนในพื้นที่ชายแดนอย่างยั่งยืนสามารถบริจาคเงินสมทบกองทุนหทัยทิพย์ได้ที่ธนาคารกรุงเทพสาขาหลักสี่พลาซ่าชื่อบัญชีเงินกองทุนหทัยทิพย์ค่ะเลขที่ 229-4-29977-7 หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานกองทุนหทัยทิพย์โทรศัพท์ 025538618 ถึง 19 ในวันและเวลาราชการ แล้วเงินบริจาคก็ยังสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่าด้วยนะคะ ไม่ต้องจำเลขที่บัญชี ถ่ายรูปตรงนี้ไป แล้วก็เวลาสแกนก็เอา QR code เนี่ย เอาไปสแกนได้เลยนะคะ ในแอปของธนาคารได้เลยก็จะขึ้นมานะคะ แต่ว่า ก่อนโอนก็เช็คชื่อบัญชีนะคะ ชื่อบัญชีเงินกองทุนหทัยทิพย์นะคะ เพราะว่าเวลามีบัญชีอะไรแบบนี้ระมัดระวังพวกมิจฉาชีพมันจะมาฉวยโอกาสด้วย ตรวจเช็คทุกอย่างให้เรียบร้อย แล้วก็เชิญชวนทุกท่านร่วมสมทบทุนกันสำหรับผู้ที่อยากจะร่วมกันแสดงพลังปกป้องอธิปไตยของชาติไทยค่ะ